เรื่องเล่าในยุคพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านว่า มีคนยากจนมากคนหนึ่ง ไม่มีเงินไม่มีพี่มีน้อง ขอเศรษฐี อาศัยทำงานอยู่กับเศรษฐี เศรษฐีก็ สงสารก็เลยให้ไปเป็นคนรักษาหญ้าภาษาแขกเขาเรียกว่า นายติณบาลติณบาลแปลว่าคนรักษาหญ้าเศรษฐีบอกว่าเอาเราจะให้ข้าววันละหม้อ ตั้งแต่วันนั้นมาเขาก็ รักษาหญ้าให้เศรษฐีมีชื่อว่านายติณบาลนั่นแหละติณบาลติณบาละตามแต่จะเรียกอยู่มาวันหนึ่ง ไอ้คนจนคนเนี้ยนายติณบาลเนี่ยเขาก็คิดว่าเราเนี่ยเมื่อก่อนชาติก่อนคงไม่ได้ทำบุญอะไรไว้ชาตินี้ถึงได้ ลำบากยากแค้นแม้แต่อาหารจะกินไปวันๆก็ยังยาก ตั้งแต่นี้ต่อไปเราจะตั้งใจ ทำบุญให้ทานทุกๆวัน ก็เลยตั้งใจแบ่งอาหารออกเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งถวายแก่พระภิกษุสงฆ์อีกส่วนหนึ่งไว้กินเองเพราะเศรษฐีทราบเศรษฐีก็เพิ่มให้ เขาก็แบ่งครึ่งหนึ่งถวายพระอีกจน เศรษฐีก็เพิ่มอาหารให้เขาก็แบ่งไปถวายพระอีก เขา ทำอย่างนี้เป็นปกติ แบ่งอาหารส่วนของตัวเองถวายพระเป็นปกติทั้งที่ตัวเองยากจนนะจนถึง <coughs> ฤดูออกพรรษาเศรษฐีก็เตรียมทอดกฐิน ในติณบาลทราบข่าวก็หาเศรษฐีและถามว่าอานิสงส์ของกฐินน่ะเป็นยังไง เศรษฐีก็บอกถึงคุณอานิสงส์อานุภาพของกฐินทานโดยละเอียดจนนาย ติณบาลศรัทธาก็ถามว่าเมื่อไหร่จะถึงกำหนดถวายเศรษฐีบอกว่าอีก7 วันเศรษฐีในติณบาลในคนจนมากเนี่ยก็ไปที่อยู่ของตน ก็ไม่เห็นอะไรจะได้ทำทานเลยก็เห็นอยู่ตัวเองอ่ะมีแค่ผ้านุ่งอยู่ผืนเดียว ว่าแล้วก็ถอดผ้าออก ซักให้สะอาดผ้าผืนเดียวทั้งชีวิตที่มีคนจนก็จนมากเนาะเมื่อก่อน แล้วตัวเองเอาใบไม้มานุ่งแทนผ้า แล้วก็รีบเอาผ้าที่ทำความสะอาดดีแล้วไปถวาย เป็นส่วนของบริวารกฐิน เศรษฐีก็รับอนุโมทนานำผ้าเก่าของนายติณบาลเป็นบริวารของกฐิน เท่านั้นแหละเสียงโกลาหลก็บังเกิดขึ้นในขณะนั้นด้วยเสียงสาธุการของ เทวดาพระมหากษัตริย์ก็ ตกพระทัยกลัวว่าอะไรนะภัยจะมาถึงตนก็ตรัสถามเหตุแห่งการเสียง โกลาหลอื้ออึงนั้น ในครั้งนั้นนะมีเทวดาอยู่องค์หนึ่ง จึงกล่าวว่าเสียงนั้นน่ะ ไม่ใช่ภัยจะมาถึงพระองค์แต่เป็นเสียงสาธุ เสียงสาธุของเทวดา นายก็ พอเรื่องก็ไปถึงพระราชาพระราชาก็ได้ อนุโมทนาสาธุบุญของ นายติณบาลแล้วก็มอบทรัพย์สินบริวารให้เรียกว่ารวยทันตาเห็น ด้วยอานิสงส์แห่งบุญด้วยความต่อเนื่องแห่งบุญด้วยบุญ ด้วยสิ่งของทำบุญเพียงเล็กน้อยแต่สามารถพลิกดวงเปลี่ยนดวงได้ เรื่องนี้เขาเล่ากันมาเยอะแยะหนักหนาเนาะ ก็ตามเหตุตามปัจจัยคือ ศรัทธา มันเป็นเหตุแห่งบุญอีกตัวหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ไม่ทราบขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ